بای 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 ابر ابر کشتو میماره. بای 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 ابر ابر کشتو میماره. نگار نازنین ابری تو کرده ابر کشتو میماره. نگار نازنین ابری تو کرده ابر کشتو میماره.
กฎเบื้องต้นเกี่ยวกับการนับนะคะ เป็นกฎข้อที่สอง ข้อที่สองจะเป็นการทำงาน ถ้าการทำงานอย่างหนึ่งนะคะ ที่มี K ขั้นตอนนะคะ โดยขั้นตอนที่เลือกในแต่ละวิธีทำได้เป็น เอ็น หนึ่ง และในแต่ละวิธีของขั้นตอนที่หนึ่งมีการเลือกทำในขั้นตอนที่สองนะคะ ก็จะได้เป็น เอ็น สอง และในแต่ละวิธีที่ทำงานในขั้นตอนที่หนึ่งและขั้นตอนที่สองเนี่ย ขั้นตอนที่สอง มีการเลือกทำขั้นตอนที่สามด้วยนะคะ อันนี้จะได้เป็น เอ็น สาม เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เราจะได้ทั้งหมดจำนวนทั้งหมดในการเลือกทำงาน K อย่างนี้นะคะ มีค่าเท่ากับ เอ็น หนึ่ง คูณ เอ็น สอง คูณ เอ็น สาม ไปจนถึง เอ็น เค นะคะ พูดง่ายๆก็คือถ้าการทำงานของเราเนี่ยมีทั้งหมดสามขั้นตอนใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นวิธีที่เราต้องเลือกการทำงานทั้ง เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง และ เอ็น สาม ต่อเนื่องกันนะคะ เราก็จะนำ เอ หนึ่ง เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง เอ็น สาม ตัวนี้มาคูณกันนะคะ จะเป็นวิธีทั้งหมดในการทำงาน ดูตัวอย่างที่ห้านะคะ จำนวนคู่บวกที่มีสามหลักมีจำนวนทั้งหมดกี่จำนวน จากตรงนี้นะคะ เงื่อนไขคือเขาให้ จำนวนมีคู่บวกเนาะ เป็นคู่บวกแล้วก็มีสามหลักนะคะ จากโจทย์เนี่ยก็คือจะเห็นว่าโจทย์ไม่ได้บอกเลยว่ามันมีจำนวนตัวเลขโดดอะไรบ้างใช่ไหมคะ ไม่ได้บอกว่าเลขโดดมีอะไรบ้างนะคะ ฉะนั้นนะเราก็ต้องเข้าใจว่า มันคือเลขศูนย์ถึงเลขเก้าโอเคไหมคะ ต้องเป็นเลขศูนย์ถึงเลขเก้า แล้วก็โจทย์เนี่ยไม่ได้บอกเลยว่ามันให้ซ้ำหรือไม่ซ้ำใช่ไหมคะ ถ้าโจทย์ไม่ได้บอกนะคะ ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรนะคะ ก็คือให้เราเข้าใจว่าโจทย์นั้น ซ้ำได้ ซ้ำได้ และตัวเลขโดดเนี่ยมีเลขศูนย์ถึงเลขเก้านะคะ จากแนวคิดเนี่ยในการสร้างเลขสามหลักนะคะ เวลาเราจะสร้างเลขสามหลักเนาะ มันก็ต้องมีหลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วย โอเคไหมคะ จึง เปรียบเสมือนการทำงานสามขั้นตอน อ่า เป็นขั้นตอนแรกก็คือเรา ลงเลขโดดในหลักร้อยเนี่ยทำได้กี่ตัวคะ ก็คือเก้าตัวเท่านั้นเนาะ เพราะว่ายก ยกเว้นเลขศูนย์ใช่ไหมคะ อ่า อันนี้เรา เราก็จะได้เก้าวิธีด้วยกัน ขั้นตอนที่สองนะคะ เลือกเลขโดดมาเขียนในหลักสิบใช่ไหมคะ เราจะทำได้สิบวิธี เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันให้ซ้ำกันได้ไงคะ เราก็เลยเลือกได้ทุกตัวนั่นเอง ต่อไปขั้นที่สามนะคะ เลือกเลขโดดมาเขียนในหลักหน่วยนั่นเองนะคะ โจทย์บังคับว่าต้องเป็นจำนวนคู่บวกใช่ไหมคะ ดังนั้นจำนวนที่ได้ เราจะ สามารถเขียนตัวเลขลงในหลักหน่วยได้เพียงแค่ห้าตัวนะคะ ดังนั้นก็เขียนว่าห้าวิธี ซึ่งมีเลขอะไรบ้าง ศูนย์ สอง สี่ หก แปด ค่ะ อันนี้คือพอเราเห็นแล้วว่าในการสร้างเลขสามหลักของข้อนี้นะคะ จะเห็นว่าหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย ถ้าขาดหลักใดไปเนี่ย มันก็จะไม่ครบองค์ประกอบใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ย มันก็เหมือนการทำงาน เค ขั้นตอนที่แต่ละวิธีเนี่ยจะมีการเลือกตั้งแต่ขั้นตอนที่หนึ่งไปถึงสอง อ่า ถ้าไปถึงขั้นตอนที่สามก็คือต้องเลือกขั้นตอนที่หนึ่ง สอง ไปด้วยใช่ไหมคะ เชื่อมโยงกันไป อ่า จากตรงนี้นะคะ จำนวนคู่บวกที่มีเลขสามหลัก ก็ ก็จะได้เท่ากับ เก้าคูณสิบคูณห้า เท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ นั่นเองนะคะ อ่า ถ้าใครสงสัยนะคะ อ่า ดูตรงนี้เนาะ อ่า ในส่วนของการเขียนนะคะ เอาจริงคือมันก็เยอะนะคะ มันก็เยอะ อ่า ครูลองเขียนตัวเลขให้เราดูสักนิดนึงแล้วกัน อย่างเช่น ถ้าเลขหลักร้อยของเราเป็นเลขหนึ่ง เลขหลักสิบของเราเป็นเลขศูนย์นะคะ แล้วก็เลขหลัก อ่า หน่วยของเราเป็นเลขศูนย์ อ่า เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ เพราะว่าเราต้องการเลขคู่เนาะ อ่า เป็นสี่ หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ แปด ใช่ไหมคะ อ่า ต่อไป หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง แปด นักเรียนเห็นไหม คือมันเยอะไหมคะ เยอะไหม ก็คงเยอะใช่ไหมคะ กว่าจะเขียนไปจนถึงเลขเก้า อ่า หลักร้อยเป็นเลขเก้าใช่ไหมคะ ก็เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ ศูนย์ เก้าศูนย์ สอง เก้าศูนย์ สี่ เก้าศูนย์ หก เก้าศูนย์ แปด เห็นไหมคะ เยอะจนกว่าจะไปถึงนู่นนะ เก้า เก้า แปด รวมแล้วนะ เราจะได้ทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ วิธี เอาจริงคือในจำนวนของหลักร้อยใช่ไหมคะ ตั้งแต่ หนึ่งร้อย จนถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย มันมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งพัน ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเลขคู่เนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ นั่นเองเนาะ เห็นไหมคะ เก็ตนะ ไปต่อที่ตัวอย่างที่หกนะคะ ตัวอย่างที่หก เอ่อ ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่ามีกล่อง ห้า ใบและลูกปิงปอง สาม ลูกนะคะ ต้องการนำลูกปิงปองทั้งหมดเนี่ยใส่ลงในกล่อง ใส่ลงในกล่องคืออะไร ก็คือเรามีกล่องอยู่ ห้า ใบอ่ะ เรามีกล่องอยู่ ห้า ใบ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มีกล่องอยู่ ห้า ใบนะคะ มีกล่องอยู่ ห้า ใบ อ่ะ เราเอาลูกปิงปองใช่ไหมคะ ไปหย่อนลงใน กล่องใบแรก ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้า อันนี้เราจะได้ทั้งหมดกี่วิธีคะ ก็ห้าวิธีใช่ไหมคะ อ่ะดูลูกที่สองซิ ลูกที่สอง ลูกที่สองเนี่ย เราก็เอาไปหย่อนเหมือนกันค่ะ หย่อนลงในใบแรก ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ และใบที่ห้า เหมือนกัน มันก็ได้ห้าวิธีเหมือนกันใช่ไหมคะ เพราะว่าโจทย์บอกว่าไงเอ่ย มันให้ซ้ำได้ไหมคะ ไม่ได้บอกเงื่อนไขเลยว่าซ้ำหรือไม่ซ้ำใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยเราก็ถือว่าลูกปิงปองทุกลูกสามารถหย่อนลงในใบเดียวกันได้ ดังนั้นมีลูกปิงปองสามลูก เราก็นำมาสร้างเป็นสามขั้นตอนนะคะ สามขั้นตอน การที่เราจะทำงานตรงนี้เสร็จนะคะ ก็คือเราต้องหย่อนลูกปิงปองให้ครบทั้งสามลูก โอเคไหมคะ ต้องหย่อนลูกปิงปองให้ครบทั้งสามลูกนะคะ ดังนั้นขั้นตอนแรกนะคะ นำลูกปิงปองลูกที่หนึ่งใส่ลงในกล่องทำได้ห้าวิธีเนาะ ก็คือกล่องที่หนึ่งถึงห้า ขั้นที่สองก็คือนำลูกปิงปองที่สองนะคะ ไปใส่ลงในกล่องนะคะ ทำได้ห้าวิธีกล่องใบที่หนึ่งและใบที่ห้านะคะ ขั้นตอนที่สาม นำลูกปิงปองลูกที่สามนะคะ ใส่ลงในกล่องเนาะ จะทำได้ห้าวิธีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราก็เอาไปใส่ลงในกล่องที่หนึ่งถึงกล่องที่ห้าดังนั้นนะคะ เราจะได้จำนวนของลูกปิงปองทั้งหมดที่ใส่ลงในกล่องนะคะ ที่มีวิธีที่แตกต่างกันเนี่ย ทั้งหมดเป็น ห้าคูณห้าคูณห้า นะคะ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วิธีค่ะ โอเคไหม ในส่วนของการนำลูกปิงปองไปใส่ลงในกล่องนะคะ ได้เยอะเลยใช่ไหมคะ ถ้าเราเอามาเขียนเป็นแผนภาพต้นไม้นี่ไง โห คงเยอะมากใช่ไหมคะ ก็ไม่สามารถที่จะเขียนได้เนาะ จะเห็นว่าตัวนี้นะคะ มันจะมีแบบแผน เขาเรียกว่าอะไร แผนภาพต้นไม้ที่มีการแตกกิ่ง แบบเป็นระเบียบใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะใช้หลักการคูณได้ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ อ่า มาดูข้อตัวอย่างที่เจ็ดนะคะ ตัวอย่างที่เจ็ดต้อง ต้องการสร้างคำที่ประกอบด้วยอักษรสี่ตัว นักเรียนดูจากโจทย์ดีๆนะ โจทย์บอกว่าให้สร้างอักษรสี่ตัวใช่ไหมคะ จากคำว่า special ใช่ไหม special เนาะ อ่า ในกลุ่มของภาษาเรา ภาษาเราเนาะ ภาษาสเปนอ่านว่ายังไงเอ่ย อ่า เดี๋ยวค่อยมาบอกครูแล้วกันในห้องเนาะ ภาษาจีน ภาษาจีนแปลว่าอะไร อ่านว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวค่อยมาแจ้งครูในห้องแล้วกันนะคะ ส่วนภาษาญี่ปุ่น อ่า โอเค ถ้าเรารู้จักก็มาสอนภาษาญี่ปุ่นให้ครูด้วยนะคะ คำว่า special เนาะ อ่า ในส่วนของตรงนี้เนาะ มันจะมีคำว่าไม่คำนึงถึงความหมาย แปลว่าเราเรียงยังไงก็ได้ใช่ไหมคะ แล้วก็มีเงื่อนไขที่บอกว่าขึ้นนำหน้าด้วยสระและลงท้ายด้วยพยัญชนะนะคะ เราจะได้คำที่แตกต่างกันเป็นเท่าใดใช่ไหมคะ เราจะได้คำที่แตกต่างกันเป็นเท่าใดนะคะ เราก็มองที่สระก่อนค่ะ สระ สระของเรามีกี่ตัวคะ สระของเรามีกี่ตัว อ่า จากตรงนี้จะเห็นว่าสระของเรามี e I แล้วก็ A ใช่ไหมคะ E I A ส่วนพยัญชนะ พยัญชนะมีกี่ตัวคะ พยัญชนะมี S P C L นะคะ สี่ตัวใช่ไหม เพราะว่าอักษรตรงนี้มีทั้งหมด เจ็ด ตัวด้วยกันนะคะ อ่า เมื่อเรานำมาสร้างเป็นอักษรที่เป็น อ่า เป็นคำเนาะ เป็นคำที่ประกอบด้วย สี่ อักษรใช่ไหมคะ มันก็จะมี สี่ ขั้นตอนในการสร้างนะคะ อันนี้ครูมองให้เป็นขั้นตอนที่หนึ่งแล้วกันนะคะ อันนี้ขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนที่สี่ โอเคไหมคะ อ่า จากตรงนี้มีสี่ขั้นตอน แต่มีเงื่อนไขอยู่ว่าคำที่อยู่ข้างหน้าตัวนี้ต้องเป็นสระเท่านั้น และคำที่อยู่ข้างหลังตรงนี้ต้องเป็นพยัญชนะเท่านั้นนะคะ งั้นครูขอเขียนบังคับไว้แบบนี้เลยละกันนะคะ ไว้ข้างล่าง สระมีอะไรบ้างนะคะ มี e I แล้วก็ A นะคะ ส่วนพยัญชนะครูขอเขียนตัวย่อนะคะ อ่า พยัญชนะนะคะ มีอยู่ทั้งหมด สี่ ตัวใช่ไหมคะ ก็คือ S P C L นะคะ S P C L อ่า เรามองที่สระนะคะ มองที่สระเนาะ สระมีอยู่ สาม ตัว ดังนั้นเนี่ยเราสามารถลงพยัญชนะ อ่า ลงอักษรนะคะ ที่เป็นสระเนี่ยลงในข้างหน้าตรงนี้ได้ทั้งหมด สาม ตัวใช่ไหมคะ อ่า สาม วิธี อ่า ต่อไปครูขอไปดูที่พยัญชนะเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันบังคับให้เป็นตัวที่อยู่ท้ายๆใช่ไหมคะ อยู่ท้ายเนาะ อยู่ท้าย อ่า มันมีอยู่ทั้งหมด สี่ อักษรใช่ไหมคะ สี่ อักษร อ่า ถ้าเราเอามาลงในตัวท้ายใช่ไหมคะ ตรงนี้นะ มันก็จะได้สี่ สี่ตัวใช่ไหมคะ สามารถลงได้ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ อ่า ดังนั้นตรงนี้ก็จะได้ สี่ วิธีค่ะ ต่อไปดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่เป็นตำแหน่งที่สองกับตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งที่สองกับตำแหน่งที่สามเนี่ยจะเห็นว่าโจทย์ไม่ได้บังคับอะไรใช่ไหมคะ โจทย์ไม่ได้บังคับอะไร แสดงว่าอะไรคะ แสดงว่าในส่วนของตำแหน่งสองตำแหน่งนี้นะคะ เราสามารถลงสระและหรือเนาะ ใช้คำว่าหรือแล้วกัน พยัญชนะได้ พยัญชนะได้ อ่า ดังนั้นนะคะ สมมุติว่าครูเลือก e ไปในตำแหน่งแรก มันจะเหลือสระแค่สองตัว สมมุติว่าครูเลือก s ไปในตำแหน่งที่สี่ มันจะเหลือแค่สามตัวใช่ไหมคะ สามบวกสองเป็นห้านะคะ ดังนั้นตอนนี้เราเหลืออักษรเพียงแค่ห้าตัวใช่ไหมคะ อ่า เอามาลงได้ในตำแหน่งที่สองเนี่ยเท่ากับห้า อ่า ใช้ไปแล้วสามตัวนะคะ ก็จะเหลือสี่ตัวนั่นเอง อ่ะ สรุปข้อนี้นะคะ มีวิธีการสร้างคำทั้งหมดเป็นเท่าไหร่คะ สี่ ห้า ยี่สิบ เนาะ สี่ สาม เป็นสิบสอง สิบสองคูณยี่สิบ ได้เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ คำนะคะ อ่า ครูใช้คำนะ เนื่องจากตรงนี้เขาถามถึงคำนะคะ อ่า ถามคำตอบคำ ถามวิธีตอบวิธีนะคะ โอเคไหมคะ ในส่วนของตัวอย่างที่เจ็ดนะคะ อ่า มาดูกันตัวอย่างที่แปดนะคะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ของกฎข้อที่สองนะคะ อันนี้เขาให้สร้างอะไรคะ ให้เลือกตั้งใช่ไหม เลือกตั้งกรรมการโดยมีประธาน รองประธาน และเหรัญญิกนะคะ ประธาน ครูขอใช้ตัวย่อได้ไหม อ่ะ ขอเขียนเป็นจำนวนเต็มก่อนแล้วกัน อ่ะ เป็นตัวเต็มก่อนเนาะ รองประธานแล้วกันนะคะ แล้วก็เหรัญญิกนะคะ เหรัญญิก อ่า ตรงนี้นะคะ จะได้เท่าไหร่นะคะ อ่า เขียนไปสามขั้นตอนใช่ไหมคะ สามขั้นตอน ขั้นตอนแรกเลือกประธาน ขั้นตอนที่สองเลือกรองประธาน ขั้นตอนที่สามเลือกเหรัญญิกนะคะ อ่า ก็มาดูกันซิ ผู้ชายมีกี่คน ผู้หญิงมีกี่คนนะคะ รวมกันแล้วได้กี่คนนะคะ เราต้องดูด้วยนะคะ จากโจทย์เขาบอกว่าไม่มีเงื่อนไขแสดงว่าทุกคนเป็นตำแหน่งไหนก็ได้นะคะ อ่า จากตรงนี้มีคนทั้งหมดแปดคนเนาะ มีคนอยู่แปดคน อ่า แปดคนนี้สามารถลง อ่า เป็นประธานได้ทุกคนใช่ไหมคะ ดังนั้นในตำแหน่งขั้นแรกนะคะ ก็คือสามารถเป็นได้ทุกคนเลยนะคะ สามารถเป็นได้ทุกคนเลย ต่อไปดูขั้นตอนที่สองเลือกรองประธานบ้าง ถ้าหนึ่งคนเป็นประธานไปแล้วใช่ไหมคะ มันจะเหลือจำนวนคนอยู่แค่เจ็ดคนนะคะ อ่า จากตรงนั้น อ่า จากตรงนี้เนาะ เราก็จะได้เป็นเจ็ดนั่นเองนะคะ อ่า ต่อไปถ้าเราลงประธานไปแล้วหนึ่งคน อ่า ได้ประธานไปแล้วหนึ่งคน รองประธานไปแล้วหนึ่งคน จะเหลือจำนวนคนที่สามารถเป็นเหรัญญิกได้เท่าไหร่คะ ก็ต้องหกใช่ไหมคะ อ่า ตรงนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ แปดคูณเจ็ด แปด เจ็ด ห้าสิบหก ห้าสิบหกคูณหก ได้เท่ากับสาม สาม หก ใช่ไหมคะ อ่า สาม สาม หก วิธีนะคะ อ่า ต่อไปดูข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองเนี่ยมีเงื่อนไขว่าให้ประธานและรองประธานเป็นผู้ชายนะคะ อ่า ครูขอเขียนตรงนี้เลยนะ อ่า ประธานและรองประธานเป็นผู้ชายนะคะ เป็นผู้ชายนี่นะ ผู้ชาย ดังนั้นเราก็ไปดูที่ผู้ชายสิคะ ผู้ชายมีกี่คน จากโจทย์ผู้ชายมีแค่สามคนค่ะ ดังนั้นประธานเนี่ยก็จะมีสาม แล้วก็รองประธานก็จะเหลือแค่สองเนาะ อ่า เหลือผู้ชายอีกหนึ่งคนใช่ไหมคะ กับผู้หญิงอีกห้านะคะ กับผู้หญิงอีกห้า เพราะว่าในตำแหน่งนี้เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ค่ะ ก็จะได้เท่ากับหกนั่นเอง อ่า รวมแล้วเป็นเท่าไหร่คะ หก หก สามสิบหก วิธีนะคะ อ่า ต่อไปข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามเนี่ยเขาบอกว่าประธานเป็นผู้หญิงนะ อ่า ประธานเป็นผู้หญิงนะคะ ดังนั้นเราเขียนขั้นตอนสามขั้นตอนเหมือนเดิมค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือตรงนี้ต้องเป็นผู้หญิง ส่วนตรงนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ค่ะ อ่ะ ผู้หญิงมีทั้งหมดห้าคนใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยทั้งห้าคนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าใครจะเป็นประธานเนาะ ก็คือสามารถเป็นได้ทุกคนนะคะ ก็ห้าวิธีนะคะ ต่อไปเราจะเหลือผู้หญิงอยู่แค่สี่ค่ะ แล้วก็ผู้ชาย ผู้ชายอีกสามใช่ไหมคะ ก็จะกลายเป็นเจ็ดกับหกนะคะ คูณแล้วได้เท่าไหร่คะตรงนี้ ห้า หก สามสิบ สามสิบ คูณ เจ็ด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ ก็เป็น หนึ่ง สองร้อยยี่ สองร้อยสิบ วิธีนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ อีกสองข้อสุดท้ายนะคะ อ่ะ อีกนิดนึงนะคะ อีกนิดนึง ข้อที่สี่นะคะ โจทย์บอกว่า ในจำนวนสามคนนี้มีนายสมหวังเป็นผู้ชายนะคะ นาย นายสมหวังอยู่ด้วยเนาะ นายสมหวังเป็นอยู่ด้วย แปลว่าอะไร แปลว่าสมหวังเนี่ยเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นประธานด้วยนะคะ ยอมรับได้ไหม อ่า ผู้ชายเป็นประธาน อ่า <laughs> ผู้หญิงบางคนก็จะขำไปนะ อ่า ตรงนี้ก็คือผู้ชายเป็นประธานใช่ไหมคะ ที่ชื่อว่าสมหวัง ดังนั้นมีสมหวังเพียงแค่คนเดียวค่ะ อ่า อันนี้ก็คือใส่เลขหนึ่งไปนะคะ ต่อไปในขั้นที่สอง อ่า มีเงื่อนไขอะไรอีกไหมคะ ไม่มีเนาะ ใช้ผู้ชายไปแค่หนึ่งคนก็จะเหลือสอง สองบวกห้าก็เป็นเจ็ดนะคะ ใช้ไปแล้วสองคนก็จะเหลือหกนั่นเองนะคะ สรุป อ่า ตามเงื่อนไขตรงนี้นะคะ เราจะได้ทั้งหมด สี่สิบสอง วิธีนะคะ สี่สิบสอง วิธี อ่ะ ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ สมหวังเป็นประธานใช่ไหมคะ สมหวังเป็นประธาน นี่สมหวังเป็นประธานนะคะ ประธานเป็นสมหวังใช่ไหมคะ สมหวังมีคนเดียวก็ใส่เลขหนึ่งไปเนาะ จะเหลือ เอ่อ เหรัญญิกเป็นเพศเดียวกันกับประธานใช่ไหมคะ อ่ะ ตรงนี้แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นผู้ชายนะคะ ผู้ชายเหลืออีกแค่สองคนนะคะ ตรงนี้ใส่เลขสองไปค่ะ ต่อไปจะเหลือผู้หญิงหนึ่งคนใช่ไหมคะ แล้วก็ เอ่อ ไม่ใช่ดิ ผู้ชาย ผู้ชายหนึ่งคน แล้วก็ผู้หญิงอีกห้าใช่ไหมคะ อ่า ตรงนี้ก็จะได้เท่ากับหกนั่นเอง รวมแล้วได้เป็นหกคูณสองเท่ากับสิบสองวิธีนั่นเองนะคะ อ่า จากตัวอย่างที่แปดนะคะ ก็ เอ่อ ถ้าเราสงสัยนะคะ ถ้าเราสงสัยตรงไหนนะคะ ก็แคปหน้าจอมาถามใน ไลน์ ส่วนตัวกับครูได้นะคะ หรือว่าจะส่งลงในกลุ่มของเพื่อนๆก็ได้เนาะ อันนี้คือกฎข้อที่สองค่ะ กฎข้อที่สองเนี่ยจะว่าด้วยการทำงานที่มันมีมากกว่าสองขั้นตอนนะคะ ซึ่งแต่ละขั้นตอนเนี่ยเราต้องทำงานขั้นตอนที่หนึ่ง สอง สาม ให้จบเนาะ เรา อ่า เราจะได้ขั้นตอนที่เป็นแบบลักษณะเชื่อมโยงกันนะคะ <coughs> หรือเป็นแผนภาพต้นไม้ที่มีการแตกกิ่งแบบเป็นระเบียบเนาะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการเรียนไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves.